สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับชั่วโมงข่าว Voice News เวลา 14 นาฬิกากับดิฉันสุทธิพรบุญช่วยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่หมู่บ้านเมืองเอก ย่านรังสิตกันค่ะ ภายในหมู่บ้านระดับน้ำยังคงท่วมสูงอยู่ โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ท้ายซอย การสัญจรส่วนใหญ่ชาวหมู่บ้านเมืองเอกยังคงต้องใช้เรือค่ะ แต่ก็มีบางจุดที่รถขนาดเล็กพอจะวิ่งได้แล้ว เราไปติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้จากคุณจินภาสมมโนค่ะ เชิญค่ะคุณจินภา
ค่ะคุณสุทธิพรคะดิฉันยังอยู่ในพื้นที่ของตลาดรังสิตค่ะแน่นอนว่าพื้นที่ในจังหวัดปทุมธานีเกือบทั้งหมดถูกน้ำท่วมนะคะระดับน้ำท่วมที่เฉลี่ยในพื้นที่ในจังหวัดปทุมธานีอยู่ที่ประมาณ1เมตร50เซนติเมตรค่ะลึกสุดจนถึง2เมตรค่ะจากพื้นที่ตลาดรังสิตตรงจุดนี้ไปอีก5กิโลเมตรเป็นพื้นที่เมืองเอกค่ะแน่นอนว่าที่พื้นที่เมืองเอกยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่ค่ะด้านนอกตรงถนนพหลโยธินน้ำแห้งแล้วนะคะแต่ว่าภายในของเมืองเอกยังพบว่าเมื่อเข้าไปในพื้นที่ลึกๆนะคะจะพบว่ายังคงมีน้ำท่วมสูงประมาณ1เมตร50เซนติเมตรค่ะ ซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดที่หมู่บ้านเมืองเอกนะคะแม้น้ำที่ท่วมขังบนถนนพหลโยธินจะแห้งแล้วนะคะแต่ภายในหมู่บ้านนะคะยังคงถูกตัดขาดจากโลกภายนอกค่ะเพราะระดับน้ำในหมู่บ้านยังสูงถึง1เมตร50เซนติเมตรค่ะการเดินทางเข้าหมู่บ้านเมืองเอกสามารถเข้าได้ทางเดียวเท่านั้นนะคะคือทางด้านถนนพหลโยธินค่ะรถทุกชนิดสามารถเข้าซอยหมู่บ้านเมืองเอกได้แต่ก็ไปได้แค่หน้าวัดรังสิตเท่านั้นค่ะ ทางเดียวที่จะเข้าไปในหมู่บ้านเมืองเอกได้คือทางเรือนะคะซึ่งบริเวณหน้าวัดรังสิตจะมีเรือรับจ้างจอดให้บริการอยู่ประมาณ 4-5 ลำนะคะและมีผู้ใช้บริการตลอดทั้งวันค่ะซึ่งจะต้องรอคิวนะคะเพื่อใช้บริการส่วนราคานั้นก็ขึ้นอยู่กับระยะทางที่จะตกลงกับคนขับเรือนะคะโดยที่ผู้เดินทางเข้าออกในหมู่บ้านเมืองเอกนะคะส่วนใหญ่จะเป็นชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ด้านในค่ะที่กลับเข้าไปดูหมู่บ้านค่ะหลังจากทราบข่าวว่าระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วค่ะ แม้ระดับน้ำบริเวณทางเข้าเมืองเอกนะคะด้านถนนพหลโยธินจะลดลงจากที่เคยท่วมสูงกว่า1เมตร50เซนติเมตรนะคะแต่ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่เป็นระยะค่ะโดยเฉพาะบริเวณแยกที่จะเลี้ยวเข้าไปภายในมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะระดับน้ำยังคงอยู่ที่ 20-25 เซนติเมตรนะคะรถเล็กสามารถสัญจรผ่านได้ค่ะแต่ต้องเดินทางไปด้วยความระมัดระวังนะคะระยะทางน้ำที่ท่วมสูงอยู่ที่ประมาณ 20-50 เซนติเมตรนะคะจะท่วมอยู่ประมาณ 50 เมตรค่ะรถยนต์ผ่านได้ทุกชนิดในขณะที่ร้านค้าที่เคยมีอยู่จำนวนมากตลอดบริเวณฝั่งถนนทั้งขาเข้าและขาออกนะคะก็ยังคงปิดให้บริการค่ะมีเพียงไม่กี่ร้านเท่านั้นที่เปิดให้บริการนะคะในขณะที่ส่วนใหญ่เริ่มลงมือทำความสะอาดแล้วค่ะเพื่อกลับมาค้าขายตามปกติอีกครั้งนะคะเช่นร้านแว่นท็อปเจริญนะคะร้านขายยาและสถานบันเทิงที่เปิดให้บริการเวลากลางคืนนะคะส่วนร้านอาหารก็มีเปิดบริการที่จุดนี้เพียงจุดเดียวเท่านั้นค่ะธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งและปั๊มน้ำมันนะคะที่มีสาขาในซอยทางเข้าเมืองเอกก็ยังคงปิดให้บริการอยู่ค่ะเพราะว่าสภาพพื้นที่ภายในค่อนข้างที่จะเสียหายพอสมควรรวมถึงบริเวณหัวจ่ายของน้ำมันรวมถึงห้องน้ำและพื้นที่บริการอื่นๆภายในปั๊มน้ำมันแล้วก็ร้านอาหารนะคะ การฟื้นฟูทำความสะอาดขยะคราบสกปรกที่หลงเหลือหลังจากน้ำท่วมนะคะ ก็ยังคงไม่เกิดขึ้นมากนักในพื้นที่เมืองเอกค่ะ แต่ว่าเจ้าของร้านค้าตามตึกแถว ต่างก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าน้ำท่วมคราวนี้เดือดร้อนหนักค่ะข้าวของเสียหายมากต้องทำใหม่เกือบทั้งหมดค่ะ เจ้าของร้านบางรายต้องย้ายออกจากพื้นที่เมืองเอกค่ะ เพื่อไปอยู่ที่อื่นค่ะ คุณสุทธิพรคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณจินภาค่ะ และนั่นก็คือสถานการณ์ล่าสุดจากหมู่บ้านเมืองเอกนะคะ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ก็ยังคงน่าเป็นห่วงค่ะ โดยระดับน้ำในหมู่บ้านก็ยังสูงถึงประมาณ1เมตร50เซนติเมตรเลยนะคะ ประชาชนก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากค่ะ คุณผู้ชมคะในชั่วโมงข่าว Voice News เวลา 19 นาฬิกาเราจะกลับมาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมกันอีกครั้งค่ะ รวมถึงประเด็นข่าวที่น่าสนใจอื่นๆกันค่ะ